สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ เรามาดูแนวโน้มของคริปโตกันนะครับ เมื่อวานก็มีคลิปออกไปว่ามีการเป็นขาลงนะครับปรากฏว่ามีแรงซื้อดีดกลับขึ้นมานะครับ วันนี้นะครับก็เลยทำให้ราคาต้องมาดูกันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ดูว่ามันจะเป็นแนวโน้มดีดกลับราคา rebound ขึ้นมานะครับแล้วก็ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขามีการมี volume กลับเข้ามานะครับ มี volume เข้ามานะครับ มี volume ซื้อเข้ามานะครับ ก็เลยทำให้ราคานั้นดีดกลับขึ้นมานะครับ ใน time frame หนึ่ง day นะครับ หรือเราเปลี่ยนเป็น time frame อื่นดูก่อนนะครับว่าในช่วงระยะเวลาที่จะถึงเนี่ยเขาก็ยังคงทำแนวโน้ม sideway กลับขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็รู้สึกว่าจะกลับมาจากด้านล่างนี้ก็คือเป็น Bollinger Band นะครับ ก็จะขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ ราคาก็ rebound ขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วก็มีการกลับตัวของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เส้นสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ ก็ส่งผลให้ราคานั้น sideway กลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการดูคร่าวๆนะครับว่าลักษณะของ time frame ของแต่ละ time frame เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเขาค่อยๆขึ้นไปนะครับ time frame เขานะครับตอนนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ หมายความว่าตั้งแต่ time frame สี สี่สิบห้า นาที สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็เป็นช่วงสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ยังคงต้อง sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับ BTC นะครับ BTC ก็มีราคากำลังจะกลับขึ้นไปนะครับ เนื่องจากดู สี่สิบห้า นาทีก็ยังคงเป็นสีเขียวนะครับ ดู สามสิบ นาทีก็สีเขียวยังเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังอยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มี เอ ดี เอ็กซ์ นั้นก็หันขึ้นนะครับ หมายความว่ามีลักษณะ Sideway up ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นแน่นอนว่าในวันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อทั้งวันนะครับว่าตัว BTC เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับก็อันนี้ก็ดูเข้าใกล้ๆนะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งขายตรงนี้นะครับ มีการตัด cut loss กันไปนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะกลับคืนมานะครับสำหรับตัว BTC นะก็ดูแนวโน้มก็ตอนนี้ก็คือเหมือนกับขึ้นขึ้นลงลง ถ้าดูจากตรงนี้ถ้ายืนสามารถยืนเหนือขึ้นไปได้นะครับ ประมาณสักหนึ่งล้านเก้านะครับ ก็ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ใกล้ๆใน สี่สิบห้า นาทีก็จะมีโอกาสขึ้นไปที่ประมาณล้านเก้าแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังคง sideway ด้านข้างไปนะครับ ถ้าเราดูแนวเทรดนะครับ เส้นเทรดเดิมก็จะเป็นประมาณ ก็จะลงมาที่ประมาณสัก หนึ่งเก้าสาม นะครับ หนึ่งเก้าสาม ล้านนะครับไอ้สาม สาม สามหมื่นเจ็ดพันนะครับ อันนี้เป็นแนวเทรดเส้นต่อไปนะครับ ก็คือถ้าเกิดไม่ลงมาที่ตรงนี้ก็จะดีดดีดกลับขึ้นไปที่ประมาณสัก สอง ล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอให้เขาสามารถดีดกลับขึ้นไปที่ สอง ล้านนะครับ ราคาก็สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ ก็ต้องดูข่าวต่างๆของ บิตคอยน์นะครับ ก็ BTC ก็แน่นอนว่าช่วงนี้ก็ผันผวนนะครับ ตอนนี้ก็คือล่าสุดก็คือเขาจบรอบนะครับ จบรอบขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงว่าจะ sideway ไปด้านข้างนะครับ หรือว่าจะ ไซด์เวย์อัพขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาใจช่วยกันไปนะครับ ตัวที่ถัดมานะที่เราจะดูกันสำหรับตัว Bitcoin นะครับ คืออ่าคริปโตนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Bitkub นะครับ ดูว่าของตัวเหรียญของ Bitkub นี่จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เนื่องจากว่ามีการกลับตัวขึ้นมานะครับ หลังจากที่ sideway มานานนะครับ ตรงนี้ก็ดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี เส้นสีน้ำเงินก็ยังคงอยู่ต่ำกว่าสีแดงนั่นก็หมายความว่าราคาก็ยังคงจะต้อง sideway ออกมาด้านข้างเหมือนกับ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาทกว่า ก็ถือว่ากลับ rebound กลับขึ้นมาได้อย่างดีนะครับ เอ ดี เอ็กซ์ ก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบห้านี่ก็ถือ สี่สิบหก นี่ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสที่จะ sideway มาด้านข้างไปเรื่อยก่อนนะครับสำหรับตัว Bitkub นะครับ ราคาก็จะมาทางด้านข้างๆนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาชนตรงตอนด้านล่างตรงบริเวณราคาแถวๆนี้นะครับ คิดว่าที่หน้าก็จะมีการโดดขึ้นไปของราคานะครับของตัว Bitkub นะครับ ฉะนั้นก็ลองลองติดตามกันดูนะครับว่าจะเป็นแนวโน้มดังนั้นจริงไหมนะครับ ซึ่งถ้าจากตรงนี้เราก็จะหาอะไรมาอ้างอิงหาอะไรมาเป็น story นะครับ ก็ลองหาดูดีกว่านะครับ ก็ story ของเรานะครับ ก็ลองดูตรงนี้แล้วกัน เราจะเอาตัวดูว่าเขาจะขึ้นไปอีกได้เท่าไหร่นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด โดยจุดแรกจะต้องขึ้นมาที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้า บาทนะครับ หนึ่งร้อยเก้า บาท ราคาก็จะ sideway ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ จนกระทั่งมีโอกาสที่จะขึ้นมา อันนี้ก็เราก็เป้าของเขาก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท โอเคนะครับ หมายความว่าตัวนี้จะไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับสำหรับตัว Bitkub นะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ เตรียมตัวกันเอาไว้นะครับว่าจะมีโอกาสไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ตอนนี้ช่วงนี้เวลานี้ก็คือเขาก็ sideway ไปด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ รอจังหวะที่เขาลงมาต่ำเช่นตัวนี้นะครับ ลงมาที่ตรงนี้ก็เด้งขึ้นไปนะครับ ถือว่ามาทดสอบเจอแนวต้านตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ มีการสวิงราคาขึ้นไปนะครับ ถ้าดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่ามี Bollinger Band ค่อยๆบีบเข้ามานะครับ เมื่อ Bollinger Band บีบเข้ามานะครับ ก็เห็นที่ส่วนที่เขาเคยบีบขึ้นมาใช่ไหมครับ ยิ่งบีบเข้ามาใกล้เมื่อไหร่ ยิ่งใกล้เท่าไหร่ ยิ่งมีการดีดสวิงกระจายแรงเหวี่ยงราคาโดดขึ้นไปนะครับสำหรับตัว Bitkub นะครับ เราก็ดูกันเอาหา story หาข้อมูลต่างๆ เพื่อมาทำให้เข้าใจว่าราคาจะต้องดีดขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวส่วนอีกสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่เขามีการซื้อนะครับ ก็จะทำให้ราคาเหรียญนั้นค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็เอาใจช่วยให้ Bitkub มีราคาเพิ่มขึ้นไปนะครับ ส่วนอีกตัวที่เป็นของที่ทุกคนต้องรู้จักกันนะครับ ก็คือตัว Bit Dogecoin นะครับ ช่วงนี้ก็มีการสวิงกลับขึ้นมาของราคากันนะครับ แต่ดูแนวโน้มก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ ก็จะลงมาที่ประมาณสัก เจ็ดจุดสี่ห้า นะครับ เขาก็จะดีดลงมาที่ เจ็ดจุดสี่ห้า แล้วก็มาที่ หก บาทนะครับ ก็จะลงมาที่ประมาณ หก บาทนะครับ แนวเทรดแต่ก็คงอีกใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ จะค่อยๆ sideway ลงมาประมาณ หก บาทนะครับ ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นไป รอบนี้ถ้าขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปที่ราคาที่เราต้องดูกันนะครับ ว่าเป็นสมมติตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนี้ครับ มาตรงนี้นะครับ เอาเอาของวันนี้แล้วกันของเมื่อวานนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณก็จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับ ราคาก็อาจจะกลับขึ้นไปที่ประมาณสัก เก้าจุดแปดสาม เก้าจุดแปดสาม นะครับ ก็มีโอกาสดีดขึ้นมาที่ เก้าจุดแปดสาม ก็จะเห็นแนวโน้มนะครับว่าเขาจะไปที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วก็ไปที่ สิบสี่ บาท ก็อาจจะอีกนานนะครับ หมายความว่าตอนนี้ก็คงจะอีกนาน เราก็เอาใจช่วยให้เขาพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับตัวคอยนะครับ ดูปริมาณการซื้อครับ เมื่อวานก็มีปริมาณการซื้อเข้ามาเยอะนะครับ ก็เลยทำให้ราคานั้นสามารถสวิงขึ้นไปนะครับ นี่ก็ราคาก็ไซด์เวย์มาด้านข้าง แล้วก็ค่อยๆ down ลงมาเรื่อยๆนะครับ มีคำสั่งขายตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถ้าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าใจเย็นก็คือที่คอยดูนะครับ คอยดูจังหวะเวลาให้ดีนะครับ ค่อยทำการเข้าเทรดนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับการรอจังหวะนะครับว่าถ้าลงมาต่ำนะครับ ต้องรอช้อนที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่แล้วเราก็ดูปริมาณการซื้อด้วยนะครับ ถ้าเขามีปริมาณการซื้อเยอะก็มีโอกาสที่ดีดกลับขึ้นไปเช่นนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือ มีความหมายอย่างเดียวก็คือเขาจะลงมาที่ประมาณสักหก เจ็ดบาทหกบาทตรงนี้นะครับลงมาที่ หกจุดเจ็ด เป็นแนวต้านอีกเป็นแนวจับอีกตัวสำคัญก็คือถ้ามาถึง หกจุดเจ็ด ปุ๊บก็ต้องมีการเด้งดีดคือ ดีดขึ้นไปนะครับรอเวลาจังหวะนั้นนะครับก็ถ้า นักลงทุนที่กำลังจ้องอยู่นะครับก็รอให้เขา ลงมาที่ หกจุดเจ็ด นะครับ ไว้เขาทำการซื้อนะครับแล้วเขาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับราคาที่เราเก็งกันไว้ก็คือ เก้าจุดเจ็ด นะครับก็จะมีโอกาสกลับขึ้นไปที่ เก้าจุดเจ็ด ก็รับที่ หก บาทแล้วก็ไปปล่อยที่ เก้าจุดเจ็ด นะครับใน ล็อตแรกนะครับ จังหวะแรกของการเข้าเทรดนะครับถือว่าเราทำรอจังหวะให้ดีนะครับการเทรดที่สำคัญคือการรอคอยนะครับ ให้เขามา ตามแผนของเราหรือเปล่านะครับต้องวางแผนประมาณนี้นะครับก็ดูแนวโน้ม เอ ดี เอ็กซ์ ก็ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ให้ดีนะครับว่าเราจะไปตามนั้นหรือเปล่านะครับทีนี้เราก็มาดูแนวโน้มของการ เทรดนะครับในการวางแนวโน้มแนวรับนะครับแนวรับจริงๆเท่าไหร่นะครับ หกจุดเจ็ด แล้วก็แนวขาย ก็อยู่ประมาณ เก้าจุดเจ็ด ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Dogecoin นะครับก็จะช่วยทุกคนนะครับให้ ให้ใช้เครื่องมือเป็นนะครับอันนี้เราก็เปิดเว็บไซต์ตัว TradingView นะครับแล้วก็ดูคาดการณ์ เขาก็มีเครื่องมือต่างๆนานาให้เรานะครับก็ลองมาทำการ ใช้งานดูนะครับ ดูตัว E E H ดูลักษณะแล้วก็มีการมี volume สีเขียวเข้ามานะครับมี volume ซื้อเข้ามาก็เลยทำให้ราคานั้นกำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็ถ้าเกิดผ่านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับก็ยังสามารถ เป็นคำสั่งซื้อหมายความว่าจะต้องมีตัวสีเขียวหรือคำสั่งซื้อตัวนี้สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้พ้นขึ้นไปได้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องจับตานะครับว่า ราคาจะ rebound ขึ้นไปได้จริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดราคาสามารถ rebound ขึ้นไปได้ก็ยังคงต้อง เข้าเก็บนะครับเข้าเก็บประมาณนี้แล้วก็ทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นการ ย่อลงมาของราคานะครับซึ่งถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าตัวเส้นสีน้ำเงินของ เอ็ม เอ ซี ดี นี้กลับลงมาด้านล่างนะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาลงจริงๆแต่ถ้าเกิดเขาสามารถ ดีดกลับขึ้นไปเส้นสีน้ำเงินกลับขึ้นไปเหนือเส้นสีส้มนะครับ ได้ก็จะเป็น กลับมาเป็นพลิกขาขึ้นเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับตัว ETH นะครับ เป็นการกลับขึ้นนะครับเช่นเดียวกับ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับก็เป็นแนวโน้มไซด์เวย์อัพขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็น่าจะมี เขาเรียกอะไรมีราคาเป้าหมายนะครับเราต้องดูกันใกล้ๆนะครับราคา ใกล้ๆแล้วกันนะดูใกล้ๆแล้วกัน เป้าถัดไปนะครับ ถ้าเกิดสามารถสวิงกลับขึ้นมาได้นะครับเขาก็จะไปที่ราคาอยู่ที่ประมาณแสนหกนะครับ กลับขึ้นไปที่แสนหกนะครับ แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปที่แสนเจ็ดถ้าเขาดีดราคากลับขึ้นมานะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ETH นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็ก็ มีความวางกลยุทธ์ในการใช้งานในการเข้าทำนะครับแบงค์ไม่ต้องรีบอะไรทั้งสิ้นนะครับใจเย็นนะครับ เพราะว่าเขามีตลอดเวลานะครับ ซื้อขายได้ทั้งวันนะครับ ซื้อคริปโตนี่เราสามารถซื้อขายได้ทั้งวันนะครับ ฉะนั้นก็ต้อง รอจังหวะให้ดีนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ ดู time frame นะครับ สี่สิบห้า นาทีว่า เขาก็มีเป็นสีเขียวนะครับ มีคำสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับ นี่เรามาดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า ลักษณะของราคานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สี่สิบห้า นาทีก็ ไซด์เวย์อัพขึ้นมานะครับ เอา สิบห้า นาที ก็ยังคง มีลักษณะของ ไซด์เวย์อัพขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ สิบห้า นาทีก็ลง เพราะฉะนั้น สิบห้า นาทีลงก็หมายความว่า ในชั่วโมงนี้ก็มีโอกาสที่จะ ย่อตัวลงมานะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ยังกำลังย่อตัวลงมานะครับ ถ้าลงมาก็จะอยู่ประมาณ แนวเทรดเดิมก็อยู่ประมาณสักแสนสี่นะครับ รอเด้งต้องเด้งตรงประมาณสักแสนสี่สี่นะครับ แสนสี่หมื่นสี่พันนะครับ มาจุดนี้ก็เด้งนะครับ มันจะเข้าตรงไหนนั้นก็ต้องดู time frame ใหญ่ๆก่อนนะครับ นี่โอ้โห time frame สี่ชั่วโมง มีการสั่งซื้อที่ตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่าเขาก็จะมีโอกาสที่จะ เด้งขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็เป็นอย่างนี้ก็วันนี้ก็แสดงว่าตัว ETH นี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะถ้าตรงนี้เป็นมีคำสั่งเป็น volume สีเขียว ตรงนี้ก็เหมาะสมที่จะขึ้นนะครับ สี่ชั่วโมงนะครับ อ่าก็ยังคงเป็นสีเขียวนะครับ น่าสนใจนะครับในการขึ้นลงของราคาช่วงนี้นะครับของคริปโตนะครับ มีโอกาสที่จะดีดสวิงขึ้นไปนะครับ ยังไงเราก็ค่อยๆมาดูกันทุกทุกทุกวันนะครับ เช้านี้ก็เป็นแนวเขากลับมาเรียบร้อยนะครับ มีการ rebound ของราคาขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ มีโอกาสที่จะ ดีดตัวกลับขึ้นมาในทุกๆสกุลเงินที่เราดูผ่านมานะครับ ไว้ยังไงกดติดตามแล้วมาดูในวันถัดไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคริปโตนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับ
Into the light now. To the light, lost in the sound.